สวัสดีครับวันนี้Tira Mobile นะครับ วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับของเจ้า Realme นะครับ Realme 11x 5G นะครับ 11x 5G ปัญหามันเดิมๆนะครับก็คือ เวลาเราจะปิดเครื่องนะครับ นี่ครับ มันจะเข้าคำสั่งเสียงนะนี่ครับมันจะเข้าคำสั่งเสียงนะครับ มาดูวิธีทำนะครับ อยากใช้ปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องง่ายๆนะ เข้าไปเลยครับการตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองนะ การตั้งค่า ต่อมานะครับพิมพ์ที่ช่องค้นหาเลยนะครับเข้าไปที่การตั้งค่า พอถึงหน้านี้นะครับหน้านี้ พิมพ์ที่ช่องค้นหานะครับคำว่าปุ่มนะ ปอปลาสระอุ ไม้เอกมอม้า เลื่อนหาคำว่าปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับกดไปเลยครับนี่ครับ นี่ครับ สังเกตมันจะกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ กดตัวนี้ไปเลยนะครับ ปุ่มเปิด ปิดเครื่อง พอถึงหน้านี้นะครับสังเกตตรงนี้นะ กดเข้าไปที่ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ1 2 3นี่ครับ ต่อมานะครับ ให้เรากดไปที่กดปุ่มเปิด ปิดเครื่องค้างไว้นะนี่ครับ โดยปกตินะครับเครื่องที่ซื้อมาใหม่นะจากโรงงาน มันก็จะตั้งค่าอยู่ที่ผู้รับคำสั่งเสียงนะครับด้านล่างนะให้เราติ๊กที่ด้านบนนี่ครับ พอติ๊กเสร็จนะมาลองปิดเครื่องดูครับ นี่ครับเครื่องก็จะสามารถรีสตาร์ทหรือว่าปิดเครื่องได้ตามปกตินะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับตัวนี้ เผื่อเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะจะได้ทำตามได้นะครับขอบคุณที่รับชมครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องTira Mobileหน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ